ก็กำลังจะทำป๋าเต็ดทอล์กโชว์นะครับ เราเนี่ยด้วยความที่อยู่ในวงการโดยเฉพาะวงการเพลงเนี่ยมานาน ก็มีเรื่องเกี่ยวกับศิลปิน เกี่ยวกับน้องๆ ผู้คนในวงการที่อยากจะเอามาเมาส์ฮะแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่เอ่อเวทีนี้จะใช้เป็นเวทีที่จะเมาส์แต่เมาส์แบบสนุกสนาน เมาส์แบบเฮฮาใครเคยทำอะไรไว้บ้าง หลังเวที Big Mountain หรือตอนที่ผมเป็นดีเจแน่นอนนะกดดันมากนะฮะ แล้วก็จัดครั้งแรกชนกับโน้สอุดมเลยนะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาเขาขายบัตรหมดไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครซื้อบัตรโน้สอุดมไม่ทันก็มาดูป๋าเต็ดทอล์กโชว์แทนได้ ผมก็กะว่าจะชวนโน้ตมาดูด้วยฮะ ผมไม่กลัวเลยฮะ คือผมแพ้แน่ๆอยู่แล้ว คือเราเราจริงๆเราอ่ะเราเรามองโน้สอุดมเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยซ้ำไปเขาเป็นคนจุดประกายให้ผู้คนในเมืองไทยสนใจเรื่อง stand up comedy มากขึ้น แล้วก็ คำแนะนำผมเองก็จะไปสอบถามจากโน้สอุดมด้วยหลายครั้งที่ได้พูดคุยกัน ก็จะพยายามเก็บเทคนิคเอ่อเคล็ดลับต่างๆ ที่ทำให้อยู่บนเวทีได้อย่างได้อย่างราบรื่นแบบที่โน้ตเขาทำมา